สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของเอ่อคู่หูที่น่าสนใจมากในสามก๊กนะครับ ตั๋งโต๊ะกับลิโป้
ค่ะ เป็นคู่ที่เรียกว่าเขย่าประวัติศาสตร์ช่วงนั้นเลยนะคะ ทรราชกับยอดขุนพล
ใช่ครับ ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนมากๆ เกิดขึ้นช่วงที่ตั๋งโต๊ะกำลังรุ่งเรืองอำนาจสุดขีดเลย หลังจากรอดจากการลอบสังหารมาได้
อืม ค่ะ แล้วการได้ลิโป้มานี่แหละค่ะ เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลย ทำให้ตั๋งโต๊ะมีอำนาจเบ็ดเสร็จมากขึ้นไปอีก
ขณะเดียวกันอีกฝั่งหนึ่งโจโฉก็เอ่อกำลังก่อร่างสร้างตัวอยู่เงียบๆเนาะ
ใช่ค่ะ เป็นภาพที่คอนทราสต์กันมาก
วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าพันธมิตรคู่นี้เนี่ยเขาก่อตัวกันยังไง อะไรคือจุดสำคัญ โดยเฉพาะเรื่องเอ่อม้าเซ็กเธา
ๆ ม้าเซ็กเธานี่พลาดไม่ได้เลยค่ะ
ครับ เริ่มจากตอนที่ตั๋งโต๊ะรอดตายมาเนี่ยเขาต้องการอะไรเป็นพิเศษครับตอนนั้น
คือพอรอดมาได้เนี่ย ตั๋งโต๊ะอิ่งต้องการความมั่นคง ต้องการกำลังทหารที่แข็งแกร่งมากๆ มาค้ำบัลลังก์ตัวเอง
ต้องการเหมือนเป็นกรอบป้องกัน
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็ต้องการดาบที่จะใช้ข่มขวัญคนอื่นด้วย ซึ่งเอ่อสายตาก็มองไปที่ลิโป้เลย
ขุนพลที่เก่งที่สุดในแผ่นดินตอนนั้น
ใช่ค่ะ ไม่มีใครเทียบได้เรื่องฝีมือการรบ
แต่ว่าตอนนั้นลิปโป้ยังอยู่กับติงหยวนนี่ครับพ่อบุญธรรมเขา
ถูกต้องค่ะ แล้วเขาเปลี่ยนข้างมาได้ไงคะ มันมีอะไรดึงดูดขนาดนั้น
ตั๋งโต๊ะก็ใช้หลายวิธีเลยครับ ทั้งทรัพย์สมบัติทั้งตำแหน่ง แต่ว่าไม้เด็ดจริงๆก็คือการเสนอม้าเซ็กเธาให้
อ๋อ ม้าในตำนานตัวนั้น
ค่ะ
ไม่ใช่แค่ม้าธรรมดา แต่มันเป็นสัญลักษณ์เลย ตั๋งโต๊ะพูดประมาณว่า ม้าดีย่อมคู่กับยอดขุนพล อะไรทำนองนั้น
เหมือนซื้อใจด้วยเกียรติยศ
ใช่ค่ะ มันจี้ใจดำลิโป้เลยที่ต้องการการยอมรับในฐานะนักรบอันดับหนึ่ง
และผลก็คือ
ผลก็คือลิโป้เลือกที่จะเอ่อสังหารติงหยวนค่ะ
โหพ่อบุญธรรมตัวเองเลยนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ไปเข้ากับตั๋งโต๊ะกลายเป็นขุนพลคู่ใจทันที อันนี้แสดงให้เห็นอะไรบางอย่างในตัวลิโป้เหมือนกันนะคะว่า เขาให้ค่ากับอะไรมากกว่ากัน ระหว่างความภักดีกับเอ่อโอกาสตรงหน้า
น่าคิดมากครับพอได้ลิโป้มาแบบนี้ตั๋งโต๊ะก็คงจะเอ่อเหิมเกิมมากขึ้นไปอีก
แน่นอนค่ะ เหมือนมีอาวุธร้ายแรงอยู่ในมือ ก็ยิ่งทำอะไรตามใจชอบมากขึ้น ปลดฮ่องเต้ตั้งฮ่องเต้ใหม่ ยักยอกทรัพย์สินแผ่นดิน
กดขี่ขุนนางด้วยใช่ไหมครับ
หนักเลยค่ะ ใครขวางทางหรือไม่เห็นด้วยก็คือใช้ลิโป้กำจัดทิ้ง
อือหือบรรยากาศในเมืองหลวงตอนนั้นคงจะน่ากลัวมาก
ค่ะ เต็มไปด้วยความหวาดระแวง ความไม่พอใจ แต่ก็ไม่มีใครกล้าทำอะไร เพราะว่ากลัวลิโป้
เป็นยุคมืดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นยุคที่อำนาจของตั๋งโต๊ะกับลิโป้ดูเหมือนจะไม่มีใครต้านทานได้
แต่ในขณะเดียวกันคนที่เคยคิดจะลอบสังหารตั๋งโต๊ะอย่างโจโฉ เขาทำอะไรอยู่ครับช่วงนั้น
หนีไปแล้ว
โจโฉนี่น่าสนใจครับ คือถึงแม้จะเพิ่งเอ่อพลาดท่าหนีตายออกมา แต่คงไม่ยอมแพ้
ค่ะ
เดินทางไปที่ตงโจ แล้วก็เริ่มรวบรวมคน สร้างกองกำลัง สร้างพันธมิตรแบบเงียบ
อ๋อ คือเป็นการสร้างฐานอำนาจในระยะยาว
ๆใช่ค่ะ เป็นการเคลื่อนไหวที่ตรงกันข้ามกับตั๋งโต๊ะเลย ตั๋งโต๊ะใช้อำนาจแบบเปิดเผย รุนแรง แต่โจโฉค่อยๆ สร้างจากรากฐาน เป็นภาพเปรียบเทียบที่ชัดเจนมาก
ค่ะ ถ้าสรุปภาพรวมช่วงนี้ก็คือการทรยศของลิโป้เนี่ย มันมีม้าเซ็กเธาว์เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาสำคัญเลย ก่อให้เกิดพันธมิตรที่น่ากลัวระหว่างทรราชกับยอดนักรบ
ครับ เป็นความสัมพันธ์แบบพึ่งพากันแต่ก็ดูอันตราย
มากค่ะ แล้วอำนาจที่ตั๋งโต๊ะได้มาจากการมีลิโป้เนี่ย จริง ๆ แล้วมันก็ยิ่งสร้างศัตรูแล้วก็บ่มเพาะความไม่มั่นคงให้ตัวเองไปในตัว
อืม ในขณะที่การเคลื่อนไหวของโจโฉก็เหมือนคลื่นใต้น้ำที่รอวันซัดเข้ามา
ถูกต้องค่ะ เป็นการก่อตัวของอำนาจใหม่ที่พร้อมจะมาท้าทายอำนาจเก่า
น่าคิดต่อจริง ๆ ครับว่า พันธมิตรที่ดูแข็งแกร่งมาก ๆ แบบตั๋งโต๊ะกับลิโป้เนี่ย มีทั้งอำนาจเบ็ดเสร็จ มีทั้งยอดขุนพลคอยคุ้มกัน อะไรคือจุดอ่อนหรือจุดเปราะบางของเขากันแน่ แล้วอะไรที่จะมาทำลายกำแพงที่ดูเหมือนจะแข็งแกร่งนี้ลงได้
ค่ะ นั่นเป็นคำถามสำคัญที่ต้องติดตามต่อในเหตุการณ์หลังจากนี้เลยนะคะ